สวัสดีครับ ผมวรสิทธิ์สุวรรณมิสระ Account Support Manager Hewlett Packard Enterprise Thailand เครื่องมือตัวแรกที่เราจะมาดูใน greenlake Central นะครับ ชื่อว่า Consumption Analytics Portal Consumption Analytics Portal เนี่ยเป็นแดชบอร์ดเดียวที่รวบรวมข้อมูลต่างๆใน Hybrid Cloud ทำให้เราสามารถบริหารจัดการ Hybrid Cloud ได้จากหน้าจอเดียว ใน Consumption Analytics Portal เราสามารถจะดูปริมาณการใช้งานของข้อมูลและค่าใช้จ่ายของ Hybrid Cloud ไม่ว่าจะเป็น Public Cloud หรือ Private Cloud หรือ On-Premise ฟีเจอร์หนึ่งที่อยู่ใน Consumption Analytics คือ Budget Budget สามารถที่จะทำให้เราตั้งงบประมาณการใช้งานค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับ Hybrid Cloud ได้ ทั้งนี้ยังสามารถตั้งเตือน และสามารถจะทำ forecast ได้ ว่าการใช้งานเนี่ยยังอยู่ใน Budget หรือเปล่า Forecasting Tool สามารถทำให้เราใช้ข้อมูลปริมาณการใช้ข้อมูลในอดีต เพื่อมาวิเคราะห์ หรือ forecast ข้อมูลที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เราสามารถจะเห็นเทรนด์ของการใช้งานของข้อมูล เพื่อที่ทาง ไอ ที จะได้เตรียม resource ให้กับแอปพลิเคชันที่จะขยายขึ้นในอนาคตทำให้ไม่เกิดการติดขัดหรืออุปสรรคต่อการขยายของ resource ทั้งนี้ใน Consumption Analytics Tool ยังมีเครื่องมือที่ช่วยให้เราทำในเรื่องของ Billing ได้ง่ายขึ้นนะครับ นั่นคือ Billing Manager ใน Billing Manager เราสามารถที่จะดูปริมาณการใช้งานของข้อมูลรายวันได้ ข้อมูลที่เราสามารถจะดูได้เนี่ยก็จะเป็นหน่วยย่อยของข้อมูลใน service ที่เราใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นปริมาณการใช้งานของข้อมูลในมุมของ Compute Storage Network หรือหน่วยย่อยต่างๆ เราสามารถจะดูทั้งปริมาณการใช้งานของข้อมูล และก็ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเป็นรายวันได้ Monthly Chart เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถรู้ปริมาณการใช้งานข้อมูล แล้วก็ทำค่าใช้จ่ายออกมาเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือน เรายังสามารถทำ report จาก Monthly Chart เพื่อจะนำไปคำนวณค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นได้ Report เราสามารถจะ Export เป็นข้อมูล พี ดี เอฟ ได้ด้วย เห็นไหมครับว่า Consumption Analytics Portal ทำให้เราบริหารจัดการค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับ Hybrid Cloud ได้ง่ายขึ้น และยังวางแผนการใช้งาน Resource ของ Hybrid Cloud เนี่ยได้แม่นยำขึ้นอีกด้วย ใน HPE greenlake Central เนี่ยยังมีฟีเจอร์อีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่น่าสนใจ เรามาติดตามในคลิปถัด ๆ ไปนะครับ
บริษัท Yip In Tsoi จำกัด ผู้นำการให้บริการโซลูชันเทคโนโลยีครบวงจร เน้นความเชี่ยวชาญในทุกเรื่องที่ลูกค้าต้องการ เป็น The Total ไอ ที Solutions Provider ดูแลตั้งแต่การจัดหาฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ รวมถึงบริการคลาวด์เพื่อดำเนินการติดตั้งระบบ และบำรุงรักษา โดย Yip In Tsoi มีทีมงานผู้ชำนาญการจำนวนมาก คอยให้บริการลูกค้า เป็น Service Delivery ที่พร้อมพัฒนาระบบ ไอ ที ให้กับองค์กรทุกภาคส่วน